กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเที่ยวกับธรณ์ครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวมาเก๊ากันนะฮะกับดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครั้งล่าสุดที่ไปมานี่กี่ปีมาแล้วนะมาเก๊า
ครั้งล่าสุดก็เพิ่งกลับมา
ล่าสุดละไม่ใช่ครั้งนี้ดิ
ไม่หมายถึงก่อนครั้งเนี้ย
อุ้ย
เป็น10 ปีมั้ง
20
โอ้
นานมาก
ไม่ก็คือผมมีความเข้าใจผิดคล้ายๆคนไทยทั่วไปว่าไปมาเก๊าต้องไปเล่นคาสิโนไงแล้วผมไม่
อืม
อ๋อ
เล่นไง
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะฮะ
ก็เลยไม่ไป
ก็นี่ไงก็ถึงไปก็ถึงเกิดกลับมาบอกว่ามันไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่แล้วนะฮะคือมาเก๊าก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเยอะเพราะว่าเคยเป็น
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังใจเย็น
เมือง เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่โรงแรมมันเยอะนะเพราะว่าเขาก็อยากให้คนไปเที่ยวเพราะคนไปเที่ยวก็เขานึกถึงครอบครัวเพราะฉะนั้น
อืม
มีการสร้างสวนสนุกแต่ละโรงแรมไว้เยอะเหมือนกัน
ใช่ถูก
โรงแรมใหม่ๆอีกอันหนึ่งที่ชื่อ ดูดิผมลืมชื่อครับโรงแรมที่มี ชิงช้าสวรรค์ที่เป็นรูปเลข8อยู่ข้างบน
เห็นแค่สตูดิโอ
สตูดิโอซิตี้นะฮะขึ้นมาปะไปมาปะ
ก็อยู่ตรงข้าม
แต่ไม่ได้ไป
จะไม่มีเวลาไม่ทันกะคำนวณเวลาผิดไปเยอะเลย
โอเคเราอยู่กันที่มาเก๊าครับ จะเป็นยังไงต่อนั้นเดี๋ยวไปดูกันฮะอาจารย์ธรจะพาไปเที่ยวนะฮะอย่างที่บอกฮะว่าที่นี่ ไปแล้วใช้เงินคุ้มค่ามาก
ใช่คุ้มมาก
คุ้มทุกบาทที่จ่ายไป
คุ้มมากจนคิดว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมกำลังจะแต่งเมีย นะฮะแต่งงานไม่ใช่แต่งเมียแต่งงานเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อผมเถอะไปที่นี่
ไปฮันนีมูนที่นี่
อืมไปในมูล
ไม่ผมคือผมไปมาหลายแห่งแล้วถ้าเกิดเอาคุ้มนะคุณผู้ชมพูดจริงๆนะพูดแบบไม่ละอายปากหรืออะไรเลยนะ
อืมฮึ
ผมไม่กระบี่ภูเก็ตนี่ผมใช้
ใช้เงินเท่ากัน
หมื่นกว่าบาท ไม่ใช่ห้องละหมื่นกว่าบาทนี่ผมยังรู้สึกว่าธรรมดาธรรมดาไอ้เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าหมื่นกว่าบาทผมมันกลายมาสภาพมันเป็นอะไร
เนี่ยดูดิโห
ไม่พี่เล็กว่าที่สำคัญที่สุดนะ
โรงแรม อ่ะฮะ
ที่นี่เป็นโรงแรมที่สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังทำโรงแรมนะฮะโรงแรมนี้เนี่ยเติมของตลอด
อ๋อ
คุณพี่เล็กอาจจะงงว่าแปลว่าอะไรถ้าเกิดพี่เล็กใช้สบู่
ครับ
เขาก็จะเติมสบู่ให้แต่ถ้าเกิดพี่เล็กไม่ใช้
ใช่ เขาก็ไม่เขาก็ไม่ใช้เขาก็ไม่เติมให้ดิเท่าของบ้านเรา
เขาก็เติมให้อีก มา เขาเติม
นี่สตันเติมฮะ
อ๋อก็แซม
ฮะ
เติมไปเรื่อยๆวางเรียงไปเรื่อยๆหลอด
ไว้ให้ตรงนั้น เออทุก
คุณอยู่5 วันคุณก็ได้สมมุติฮะแชมพูก็5 ขวดไป
อืม อืม
ไม่มีว่า ฉันดูแล้วคุณยังไม่ใช้ฉันไม่ให้ไม่มี
อ่า
ไม่มีครับนี่เติมอย่างเดียว
อืมอืมอืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับ
เติมหมด
เออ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 
โรงแรมที่ถูก
ใช่
ครับ
เพราะว่าคุณจ่ายเงินทุกวันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องให้เขาทุกวัน
ใช่ทุกวัน
ใช่
อืมถูกต้อง
เราจะ ไม่ต้องไปเม้มตามรถ
เออ
ผมก็แค่ทวงสิทธิ์ของผมคืนผมไม่ได้ขโมยเลยนะผมไม่ยืนเม้มไม่เม้มยืนหยิบของตามรถเขา
ใช่ เออ
ที่นี่ให้บูการีป่ะฮะ
บูเกอรี่
บูการีเนี่ย
อืม
เบอรี่เอสเป
แล้วตรงเหนืออ่างมันเป็นจอทีวีให้ดูไงอาจารย์
นี่ทีวีมี4เครื่อง
ในโอ้โหรอบทุกห้องเลย
ฮะ
ใช่ครับ นั่งนอนมองดูไปกระดิกเท้า
แค่ใช้เวลาอยู่ในห้องพักนี่ก็คุ้ม
อืม
นั่นคือปัญหา คือมันตัดใจออกจากห้องยากยากเหลือเกินต่อครับ
คือ <laughs> โอ้
อันนี้เอาให้ดูไอ้นี่ก็ชอบไปเลยมันเป็นกระดิ่งยิง
อันนี้ห้องอาหาร อืมอืมอืมอม
อันนี้มีห้องอาหารนี่ห้องนั่งผูกรองเท้าเชือกรองเท้า
อ๋อเหรอใส่รองเท้า
เออ
นี่ก็เวอร์ไปฮะ
ออกจากห้องเนี่ยนะต้องมานั่งตรงนี้
เออใช่ เออ
ไม่ใช่
บาส
ต่อ
นี่อันนี้เราดูเนี่ย ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยอะไรนะ
เออ
ยังไม่ต้อง
จริงๆมีอีกเยอะ
อันนี้
อืม
แต่อาจารย์
มันโรงแรมฮวงจุ้ยมันไปแอบไว้อยู่นี่นะต่อ
อันนี้โรงแรมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ดูความหรูหรา
อืม อู้
ไอ้นี่388
นี่ถ่ายแบบ หน้าชัดหลังเบลอ
นะก็ต้อง ให้รู้ว่ารายการเราไม่ใช่กิ๊ก
อืม
อุปกรณ์
iPhone 7 ออกปุ๊บเอาไปฉลองที่นี่เลยนะฮะ
ใช่อันนี้ให้ดูอันนี้388เหรียญ
อืม
ฮ่องกง กินฟรีตลอด
คูณ 4คูณ5ไป
อ๋อ
80,000 กว่าบาทนี่รวมอาหาร5 มื้อ ไฮทีด้วย
อืมอืม
ไฮทีนี่388เหรียญ และที่บ้าบอคอแตกที่สุดไม่เราเติมได้เรื่อยๆนะฮะ
อืม
บ้าบอคอแตกที่สุดก็คือไปซื้อเป้ กับกระเป๋าเพราะผมไม่ได้เอากระเป๋าไปผมก็จะซื้อกระเป๋าเข้ามาอยู่แล้ว
อืม
ปรากฏว่าดันได้รางวัลได้ซื้อของเกิน 5,000 เหรียญ
อืม
5,000 เหรียญก็ไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ20,000 กว่าบาท
อืม
แล้วก็ไป จับฉลาก
ได้อะไร
ได้ไฮทีเซ็ตอีกสาย3เซตแต่มันกินไม่ทันต้องวิ่งขึ้นเครื่องบิน
อืมอืม
ตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านเลยก็มาเครียดอยู่ต้องกลับไปกิน
เอาไหมผมนี่
แต่เขาเจอจนหมายเลี้ยงไงอย่างนี้กินไม่เป็นมั้ง
เดี๋ยวไปอีกรอบก็ได้อาจารย์
เผื่อไปเองเผื่อไปเอง
ต่อฮะต่อ
บินไปกินก๋วยเตี๋ยวสักมื้อแล้วกลับอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยบรรยากาศแล้วมันไม่มีคนผมชอบ
เออค่าเครื่องบินก็ไม่แพงนะถ้าไป
แพง
ถูกใช่ไหมโอ้
บินเออ
ไม่เล็ก
ผมเห็นอ่าน
5,000 บาทเอง
เออ
ไปกลับ 5,000 กว่าบาท
ถูกมากเลยอ่ะ
นี่ขนาดผมเติมกับน้ำหนักนะ
อ่าฮะเพิ่มโหลด
คือซื้อน้ำหนักอะไม่ถือกระเป๋า 7 กิโลไป
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ไอ ห้อง โรงแรมแถวนี้เนี่ยต่างอย่างหนึ่งที่มันต่างเดี๋ยวค่อยเล่าต่อไปแล้วกันอันนี้มาให้ดูหนูดาวเล่นๆแก้สิ่ง
วันคริสต์มาส
ก็ให้ดูว่าเพิ่งไปมา
อืมฮึ
นี่ไงเริ่มแล้ว
มีแท่ง
อ่า
อันนี้เขาเรียกคริสเตอร์
อ่าฮะ
อันนี้อยู่ในกาแล็กซี่เนี่ยฮะ
ใช่คริสเตอร์ลาว
มันรู้หมดเลยคนนี้
อืม ไปมาแล้ว
อันนี้มันกาแล็กซี่เนี่ยคือมี 5โรงแรม6โรงแรมริสคาตันถือว่าเป็น
อ่า
top สุดของย่านกาแล็กซี่
อืม
พอเดินเข้ามามันก็ไปตึกนู้นตึกนี้ตึกนั้นแต่มันก็อยู่ในอันเดียวกันนะมันก็มาเดินมาที่คาสิโน
อืม ครับ
อยู่ในกาแล็กซี่ก็มีหลายโรงแรมในโรงแรมที่เป็น
อะไร
โอกุระก็อยู่ที่นั่น
โอกุระยังเกรดยังไม่ถึงลิส ที่เราจะนอนโอกุระแต่มันถูกไป
บายันทรีก็มี
บัญญันทรีก็มีใช่ก็ยิ่งถูกไปอยู่ดี
อ๋อ
<laughs>
ไอ้เหลี่ยมๆนี่ดีนะเดี๋ยวเนี่ยพอไปถึงปุ๊บก็คิดถึงเมย์ไงเพราะเมย์เพิ่งเอามาให้ดูคราวก่อน
อืมอืม
ไอ้ที่บอกว่าเหลี่ยมๆทำลาย
อืม
อืม
พลังแล้วก็มีก่ระจกสะท้อนให้เหลี่ยมมันโดนเราทั้งตัวอะไรเงี้ย
ใช ถูกต้องฮะ
ฮะ
คืออันนี้เป็นการทำฮวงจุ้ยสำหรับคาสิโนไงฮะเพราะว่าคาสิโนเขาโกงไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือสร้างพลังงานที่มันไม่ดี
อืม อืม
ให้กับคนที่เข้าไปเล่น เพื่อที่ให้คนที่เข้าไปเล่นนั้น เสียเงินให้กับบ่อนมากที่สุดนะฮะทีนี้เขาจะทำอะไรเขาก็ต้องทำในทางฮวงจุ้ยอะไรที่มันเป็นผลร้ายกับคนที่เข้าไปเล่น
อืม อืม
เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักฮวงจุ้ยเห็นตรงนี้โอ้สวย สีสันสวยงาม
อืม ใช่
ฮะหรือการตกแต่งดูหรูหรา
อืม
จำเอามาใช้ ซึ่งจริงๆแล้วมันผิดหมดเนี่ย
อืม
นะฮะเนี่ยฮะ
งี้ผมต้องพกโฮคาเกียมแขวนไปเลยใส่หน้าอก
ฮะ
โฮคาเกียม
งงสิท่าอย่าดูถูก
<laughs> ผมจะสะท้อนกลับทันที
คุณกำลังทำรายการกับใครอยู่
มันคืออะไรฮะ
เสือคาบดาบ <laughs> เคยเห็นแบบกระจกสะท้อนพลัง
อืม
เออใส่หน้าอกไปเลย
อืม
เข้าไปแบบ
มาเอาไว้ติดตามทางแยกนี่เหรอ
สะท้อน นั่นแหละมันก็นั่นแหละเขาเป็นนั่นไงให้มันสะท้อนออก
เอาล่ะ
พลังความ
ความเข้าใจผิดของคนไทยส่วนหนึ่งคือติดเสือคาบดาบเนี่ย คือก็หลายคนเขาก็บอกว่าติดกันมันสะท้อนพลังไม่ดีสะท้อนอะไร
อืม
แต่ด้วยความที่มันเป็นเสือไงฮะ
อืม
ติดสูงไม่ได้ ถ้าติดที่บ้านต้องติดระดับต่ำกว่าหน้าอก
อืม
หลายบ้านนี่ไปติดบ
ยอดเลย
นทางเข้าบ้านอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราก็จะต้องเดินผ่านปากเสือทุกวัน
จั่วอะไรเงี้ย อืม
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องละ
อืมอืม โอเค
ไปต่อเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องฮวงจุ้ยไปหมดอันนี้คือเอ้ยอันนี้มัน
ไปตึกเก่านี่อะไร
บ้านเขาแล้วนี่ฮะ
บ้าน อ้าวก็เพราะทำไมล่ะคนเอาไปบ้านไม่พาเที่ยวไงรายการนี้ต้องพาเที่ยวคือจริงๆอย่างแรกสุดเนี่ยมาเก๊ามีคนอยู่แค่ไม่ถึง600,000นะ
คนพื้นเมืองไอ้ยคนประชากรที่นั่น
ใช่เทียบกับฮ่องกงเนี่ยที่ผมชอบอย่างแรกของมาเก๊าคือคนมันน้อยกว่าเยอะ
อืม
เพราะงั้นชีวิตในมาเก๊ามันชิลกว่า
คุณภาพชีวิตดีมากเนื่องจากว่า รัฐบาลเนี่ยเขา support ตั้งแต่เกิดยันตาย
อื
support ในที่นี้ไม่ได้
ม
support เฉพาะเรื่องของ
ค่าเราเรียนค่าครองชีพ
ค่าเราเรียนความเป็นอยู่นะ support ในเรื่องของให้เงินไปเที่ยวด้วยซ้ำ
ออกไปเที่ยวนอกเมือง
ให้ไปเที่ยวนอกต่างประเทศเลยฮะ
เออ
ฮะ
อืม
คือคุณเป็นถ้าได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองของมาเก๊าแล้วก็มีเงินให้ตั้งแต่ทุกวันเงินปีใหม่ยังมีเลย
อ๋อ ยิ่ง
เพราะว่ามาเก๊ามันเงินมันเยอะ
เราก็มีช็อปช่วยชาติเรามีช็อปช่วยชาติช่วยกันได้
อืม ตุ๊จีนนี่
ไม่ต้องช็อปช่วยด้วย
ตุ๊จีนนี่ให้แต่เอียเป็น
ชาติจะให้คุณไปช่วยช็อปเนี่ย
<laughs> ชอบที่
เพราะฉะนั้น
ผม
เราผลักใจจริงๆแต่จริงๆนะฮะ
เออ
คือเขาถามว่าคือมันเงินมันเยอะตรงที่รายได้มันมาจากบ่อน
อืม
ปีหนึ่งนี่เป็นแสนล้านนะฮะ
อืม
แล้วก็บ่อนทุกบ่อนเนี่ยต้องหักให้กับ รัฐบาลมาเก๊า
อ่า
60% บ่อนเอาไป
โอ้
40% แต่ 40% นี่บ่อนก็เอา
อืม ก็ได้กำไรอยู่แล้ว
เพราะว่าอย่างบ่อนล่าสุดสตูดิโอซิตี้อย่างเงี้ย ลงทุนไปเป็นหมื่นล้านเนี่ย
อืม
ให้ประมาณปี2ปีมันก็คืนทุนละ ที่เหลือมันคือกำไรหมดเพราะคิดดูว่าถ้ามันคืนทุนภายใน2ปี
ใช่
ใช่
40% ที่ได้เนี่ยมันจะเป็นเงินเท่าไหร่แถม
เท่าไหร่เนี่ยอืม
60% ที่มันเข้ารัฐตลอดเวลาทุกวันทุกวันเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเงินมันก็เลยเยอะ
อืม
มีเรื่องเล่ากันว่าถึงขนาดที่ต้องซื้อทองคำเอาไป ใส่ไว้ในแม่น้ำมันจะมีบ่อน้ำอันหนึ่งที่ตร
เนี่ย
งไอ้หอคอยมาเก๊าอ่ะ
นะฮะ
ฮะนั่นแหล่งน้ำจืดนะนั่นขุด เขาว่ากันว่าเอาทองเนี่ย ใส่ลงไปใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ เพราะด้วยความที่เงินมันเยอะมาก นะฮะ
คนที่ใส่คือรัฐบาลน่ะเหรออืม
รัฐบาล
ตุนเอาไว้
แต่ลิโฮฮะ
เสรีโฮ
ใครเคยดูหนังใครเคยดูหนังไหมเรื่องเกี่ยวกับพวก
ไอ้ มาเฟียไอ้
มา จอมเรียกข้ามาหยุดไม่ได้อะไรประมาณ
มา
เกี่ยวกับ
หนังผีอ่ะ
หนังบูบูหนังบูบูของฮ่องกงนะฮะ
น้ำบู อ่าฮะ
หนังบูบูก็ดูเยอะ
นะฮะนั่นแหละอ่ะ
ต่อ
นี่อาคารพักเหรออาจารย์
นี่บ้านเล่นไทยมาแก้ซิง
อืม
ต่อเดี๋ยวได้ดูนี่ไงฮะจริงๆหมาเก๊าร่มรื่นนะฮะ ผมชอบที่ว่ามันร่มรื่นแล้วก็คนน้อย
อืม
น้อยกว่าฮ่องกงเยอะน้อยกว่าสิงคโปร์ด้วยซ้ำแล้วก็อากาศกำลังดีคือถ้าเกิดเทียบสิงคโปร์สิงคโปร์มันร้อนคุณผู้ชมสิงคโปร์ก็ร่มรื่นแต่มันร้อนก็ไปกับพี่เล็กแต่มาเก๊าอากาศมันเท่าฮ่องกงแต่คนมันน้อยกว่าเพราะงั้นแล้ว
ใช่ ใช่ สบายสบาย
มันสบายชิวอ่ะแล้วหมาเก๊าเนี่ยถ้าเกิดถามว่าทำไมหมาเก๊าต้องเทียบกับว่าหมาเก๊า
อืม
สิงคโปร์ฮ่องกงซึ่งสามอันนี้มันแข่งกันอยู่แล้วเนี่ยมาเก๊าเป็นเมืองเป็นเกาะเป็นที่เดียวที่มีมรดกโลก
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่มาเก๊าเป็นที่ที่เดียวที่มีมรดกโลก ขนาดญี่ปุ่นยังไม่มีมรดกโลกต้องไปวัดเวิดหากัน
อ่าอ่า
ไกลมากเลย
อืม
นะฮะในเมืองนี้แทบจะไม่มีเมืองแต่เมืองมาเก๊าเนี่ยตัวมาเก๊านี่เป็นเมืองมรดกโลกเพราะว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะฮะต่อ
เป็นเมืองท่าเก่าอ่ะ
มาเก๊าเนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคเก่ามากเลยเริ่มทีมัน มีเทพธิดา
เล่าสิเล่าไปเลย
เรียกอะไร ไม่รู้ธิดา
รู้
อืม
รู้
รู้เปล่าว่าถอดจิตได้
เทพธิดาเนี่ยนะ
ไปเล่าไปฟังตำนานไหนมา
เฮ้ยตำนานผมชัวร์ผม
เล่ามาเล่ามาเล่ามา
ตำนานผมตำนานดร.ธรไม่มีไกด์เล่าตำนานดร.ธรต้องมีลายลักษณ์อักษร
คนขับรถโรลส์รอยเล่าให้ฟัง
ไม่ใช่
เอา
อยู่ในนั่น เดิมอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของผมเนี่ย
อ่า
ข้อมูลผมต้องอ้างอิงพิพิธภัณฑ์อย่างเดียว
อืมฮึ
เดิมทีเนี่ยมีครอบครัว
อืม
มีลูกสาวกับลูกชาย เสร็จแล้วลูกสาวเนี่ย สามารถถอดจิตได้ตั้งแต่เด็ก แล้วเรือเนี่ย ก็จะถอดจิตไป เรือพ่อกับลูกกับพี่ชายไปทำประมง
อืม
แต่โดนพายุ น้องสาวก็เลยถอดจิตไปช่วยแต่ช่วยพ่อได้คนเดียว ช่วยพี่ช่วยพ่อจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปค้นแต่ช่วยได้คนเดียวก็เลยเสียใจมาก หลังจากนั้นก็เลย ขึ้นกลับมาช่วยหาพ่อแล้วก็ขึ้นมาที่หัวแหลม พอขึ้นมาที่หัวแหลมจะช่วยใครไม่ได้ช่วยได้คนเดียวก็เลยเศร้าใจมากในที่สุดก็เลยถอดจิตไปเลย แล้วจากนั้นจิตของเธอก็เลยไปช่วย เรือประมงแถวๆนั้นจนกลายเป็นความ
อืม
นับถือมา เธอชื่อ
เป็นที่นับถือของชาวประมงพื้นเมืองในช่วงนั้น
เขาเรียกว่า
อาม่าเก่า
อาม่าเขาชื่ออาม่าเธอชื่ออาม่าเรียกกันว่าอาม่า
อืม อืม
เกานี่เป็นชื่อวัด
อืม
อาม่าเกาก็คือเขาก็เลยสร้างวัดขึ้นมา
วัดอาม่า
เพราะว่าวัดอาม่าอาม่าเกาแล้วพอเรือโปรตุเกสลำแรกมาถึงปุ๊บคนโปรตุเกสเข้ามาที่หัวแหลมนี่ก็ถามชาวบ้านแถวนั้นว่ามันชื่ออะไร ชาวบ้านก็เลยบอกว่าตรงแถวนี้เนี่ยเขาเรียกอาม่าเกาเพราะว่าก็คือ
อืม
อ๋อ
วัดของอาม่านี่แหละ คนโปรตุเกสก็เลยไปตั้งชื่อเป็นหมาเก๊า
อืม
เพราะงั้นมันมี
อืม
แล้วโปรตุเกสก็ยึดเลย
ความเป็นมา ไม่ได้ยึดก็เรียกว่ามีสัมพันธไมตรีอันดีงาม
ขอมาอยู่ด้วย
ทำมาค้าขาย
ก็เลยสร้างเมืองหน่อยเดียวนิดๆหน่อยๆ
ทุกอย่างกลายเป็นโปรตุเกสหมดเลย
แต่คุณผู้ชมอย่าไปคิดเหมือนกับสิงคโปร์ฮ่องกงนะฮะเพราะจริงๆแล้วประวัติศาสตร์ของหมาเก๊าเนี่ยไกลที่สุด ก่อนนางาซากิด้วยซ้ำ
อ๋อ
โปรตุเกสแล่นเรือรอบโลกก่อนชาวบ้านก่อนอังกฤษก่อนใครต่อใครอันนี้เป็นที่รู้กันอยู่โปรตุเกสไปกับพระเขาเรียกพระเจซูอิต
อืมอืมอืม
ปลาอะไรนะ
พระเยซูอิตไงเจซูอิต
อ๋อโอเค
แล้วก็โปรตุเกสมาตั้งต้นที่มาเก๊าตั้งแต่ศตวรรษที่15 500 ปีก่อน แล้วก็ขยายมาเก๊าเป็นฐานทัพฐานหลักของโปรตุเกสขยายไปเรื่อยๆ
อืม
ขยายเข้าไปในจีน
อืม
ขยายเข้าไปในญี่ปุ่นแม้กระทั่งเมืองไทย
อืม
ที่มีสมเด็จพระนเรศวรที่มีทหารโปรตุเกสมาช่วยอะไรมีทหารปืนมีปืนต่างๆจากโปรตุเกสพวกนั้นก็มาหมดแม้กระทั่ง
อ่าอ่าอ่า
เท้าทองกีบไม้
ทอง
อืมอืม
ใช่ครับแม้กระทั่งทองหยิบทองหยอดเนี่ย
อืม
ก็เป็นขนมจริงๆทองหยิบทองหยอดเนี่ยเหมือนกับทาดไข่
อืม
สังขยา
ใช่มันเริ่ม
อืม
เพียงว่าพอมันมาเมืองไทยมันก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างกรรมวิธีการทำมันก็เปลี่ยนไปเล็ก
จากเริ่ม
อืม
น้อย
ใช่แต่ตอนต้นเนี่ยมันเป็นทาร์ตไข่
อืมอืม
ชื่ออะไรนะท้าทองกีบไม้
จำไม่ได้เสียใจด้วย เดี๋ยวสักวันจะไปกำลังจะเขียนหนังสืออยู่อดทนไว้ไปหาข้อมูลมาแต่อันนี้ที่วัดอาม่าเก่าก็มีเรือสำเภา
อ่า
เรือต้องรูป
ต้องรูปเรือ
เราเอาธนบัตร
อ่ะฮะ
รูปเรือ
ก็จะมาค้าขายดี
รูปจากหัวไปท้ายแล้วก็จะเงินทองจะไหลมาเทมา
อืม
แต่ของผมหนูดาวรูป พอคลี่ปุ๊บก็บอกว่าถ้าทำไมบัตรมันทำเงินมันพับอยู่ก็บอกให้คลี่พอคลี่เสร็จเงินก็เลยหลุดไปในหลุม
อ๋อ
เห็นไหมมันเป็นหินแล้วมันจะมีช่อง
<laughs> อ่า
แล้วก็มีรั้ว
แบงค์อะไรจาน
แบงค์ฮะ
เอาแบงค์อะไรล่วงไปน่ะ
แบงค์ลอย
โอ้โห
แล้วก็ร่วงไปอยู่ใน ร่วงลงไปในหลุม ร่วงในหลุมก็เลยไม่รู้จะทำไง
<laughs>
ก็เลยไปขอเพราะมันลงไปลึก ไปขอให้คนขายธูป ทูบก็เลยมาปีนให้
อ่ะ
มุดขึ้นไปในร่องแล้วเพื่อที่จะเอาธนบัตรขึ้นมา
<laughs> ลำบากลำ
ดูใช่ลำบากลำบนมากต่อฮะ
เออ คุณเมย์เป็นรูปยังเหลือ
ยังนะฮะ
เนี่ยเป็นเคยวัดบ้างไง เคยออกจากคาสิโนบ้างไง
<laughs> ต้องไปดูงานคุณเมย์
ต้องไปเริ่มต้นนะฮะเส้นทางมรดกโลกเนี่ยจะมี21แห่ง21 แห่งเริ่มที่วัดอามาเกา
อืม อ่าฮะ
แล้วตรงข้ามเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์มารินไทม์ที่แรกพิพิธภัณฑ์ข้างนอกดูก็กิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกพอเข้าไปโอ้โหโคตรดีเลยไปเลย
อืม
ค่าเข้า10 หยวนไอ้10 เหรียญไม่ใช่10 หยวน10 เหรียญ
เหรียญมาเก๊าก็พอๆกับฮ่องกง
4.5
สิบสี่
4.6 ประมาณนั้นนะ
อาจจะถูกกว่าฮ่องกงนิดหน่อยนะฮะ
ฮ่องกงมัน14
ฮะ 14นะ
ประมาณ
อะไร 14บ้าเหรอ4 บาทกว่าบาท4
บาทป่ะ เนี่ย ที่เท่าไหร่
4 บาท
สี่อ่ะ
บาท
5 บาทแค่นั้นนะฮะไม่ได้คือมันพอๆกันเงินมาเก๊าใช้ได้เฉพาะที่มาเก๊า
เออ จำผิด อืม
กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะทำเงินมันทำไม
ผมก็ไม่เข้าใจ
สร้างปวดปัญหาให้ปวดหัวมาก
นะฮะมันเขาเรียก MOP
ใช่ MOP
มาอะไรนะ
ไม่รู้
มากาตาปากาตา
ผม เพราะว่าสิ่งที่ใช้ก็คือใช้เงินฮ่องกงจบ
แต่เงินฮ่องกงเนี่ยมันอาจจะแพงมันจะมีค่ามากกว่าเงินมาเก๊านิดหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ใช้ก็ได้แหละไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช้กันได้ใช่ไหม
นี่น้อยมากครับไม่ได้มีค่า อันนี้ดีมากเลยยังตกใจอยู่
มันไม่มีอะไรในนั้น
มันรีไทม์ดีมากเลย
ประวัติความเป็นมาของมาเก๊า
มีหมดทุกอย่างเลยนี่ดูดาว อันนี้กดปุ่มดูดาว
อืม
ห้องน้ำก็ดีห้องน้ำสะอาดมากโคตรสะอาดต่อฮะ นี่ไงมีนี่เขาเรียกเรือมหาสมบัติ
เรือสำเภา
เจิ้งเหอ
ยงเจิ้ง
เจิ้งเหอ
เจิ้งอ๋อเจิ้งเหอ
เจิ้งเหอก็ซัมเปากง
อืม
คนไทยอยากรู้จักซัมเปากงเจิ้งเหอไป7 ครั้ง เจิ้งเหอนี่หนังสือ
ขนกลับมา
เจิ้งเหอนี่ก็คือสมัยนั้นเป็นขันทีแล้วก็ช่วยกษัตริย์ผมจำชื่อกษัตริย์ไม่ได้โทษทีตอนนี้ ฮ่องเต้ก็ขึ้นครองราชย์แล้วก็ ส่งเจิ้งเหอไป33 ปีออกเรือไป7 รอบ แล้วก็ คุณ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อ600 500 กว่าปีก่อนนะฮะ600 ปีก่อน อย่าไปคิดถึงโคลัมบัสเลยนะเอาง่ายๆว่ากองทัพเรือเจิ้งเหอเนี่ย
อืม
ขนทหารไปเรือ27,000 คน
ขบวนใหญ่มากอืม
ใช่ใหญ่มาก
อืม
เรือลำหนึ่งเนี่ยจุได้ประมาณถ้าเกิดเรือมหาสมบัตินะจุได้1,000
อืม
กว่าคน
โอ้โห
คือโคลัมบัสมาถึงอเมริกานี่เราเมื่อ200 กว่าปีก่อนนี่ตื่นเต้นเจิ้งเหอนี่ไปไหนต่อไหนแล้วขนคนไปเรือ
อืม
27,000 คน
เจิ้งเหอยงเล่อ
ยงเล่อจักรพรรดิฮ่องเต้ยงเล่อ
อืม
นะ
เก่ากว่าโคลัมบัส
ก็ถึงว่า
เกาว่าเกาเยอะ
คนจีนเข้าไปอยู่อเมริกาตั้งแต่รุ่นปัจจุบันก็กลุ่มนี้ป่ะที่ไปกับเรือของ
คนจีนไปอยู่อเมริกาตอนไหนเล็กเดียวมันเนี่ย
คือเขาว่ากันว่า
เอาละ
จีนแดง
คือเขาว่ากันว่าเจิ้งเหอเนี่ยเป็นคนค้นพบ
โมเมนต์
ทวีปอเมริกาก่อนโคลัมบัสอีก
อืม
7 หน
นะ ด้วย เขากี่ปีก่อนหน้าโคลัมบัสนู่นน่ะเห็นเขาว่า
ไปจนเบื่อแล้ว
เป็นร้อยปีอ่ะ
เขาเรียกไปจนเบื่อ
ฮะโคลัมบัสนี่เพิ่งจะมาเจอนะฮะแต่ยุคหลังแต่คนรู้จักโคลัมบัสมากกว่าเพราะว่าใช้ Facebook ไง
อืม
เพราะโคลัมบัสเป็นอเมริกันใช่ไหม มันก็เลยใช้ Facebook
เห็นไหมเป็นสเปน คนบัสไปจนถึงยังไม่รู้เลยว่านี่อเมริกา
อ๋อนะ ว่าที่นี่คืออะไร
อืม
โอเคนี่คือ เที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้ฮะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวมาเก๊ากันยังมีต่อคราวหน้านะแต่อย่างที่บอกฮะว่านี่คือ เขตปกครองพิเศษมาเก๊านะฮะซึ่งเป็นสถานที่ที่ใครที่ชอบความหรูหราความสะดวกสบายเดินทางง่ายนะฮะแวะไปเช้าเย็นกลับก็ยังได้
เกิดเลยมั้งแอว
เอาละ เอาไปค้างแล้วเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปคืนวันศุกร์หรือไปเช้าวันเสาร์กลับวันอาทิตย์เย็นไปหาอะไรทานพักโรงแรมดีๆ
โอ้ยอยู่มัน
ราคาพีคๆเนี่ยต้องไป หนีศุกร์เสาร์ผมหนีมา
แพ็กเกจทัวร์ก็มีนะไม่แพง
ถูก
ถูก
คือเขาอยากให้คนเข้าไปอย่างที่บอกฮะ
อืมแพ็กเกจไปเลย พร้อมที่พักพร้อมอาหารเลยพาเที่ยว
เป็นเมืองแห่งคาสิโนแล้วก็คิดว่าคนเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมาใช้จ่ายมาเล่นนู่นนี่เราไม่ได้จะไปเล่นเราจะไปเที่ยว
อืม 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 เดี๋ยวเที่ยวดูนู่นดูนี่
แค่นั้นก็พอแล้วฮะ
อืม
ถูกมากนะฮะลองไปเลือกดูยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อกันส่วนใครที่สนใจอยากจะรู้เรื่องราวอื่นๆเพิ่มเติมนะฮะสามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook
ทะเล
ไม่ใช่
อ๋อเที่ยวกับธรณ์
เที่ยวกับทอน
Facebook ตรงตัวเลยฮะเที่ยวกับธรณ์นะฮะพิมพ์คำภาษาไทยได้เลยนะฮะเที่ยวกับธรณ์ส่วนเรื่องงานการต่างๆของอาจารย์อันนี้เข้าไปที่เพจส่วนตัวของอาจารย์นะ THON ธร นะฮะจะมีรูป การ์ตูนร้องไห้โผล่ขึ้นมานี่คือเฟซของอาจารย์นะครับหมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะวันนี้พี่เล็กโอภาส ปริมานุเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ